การปฏิบัติอริยสัจ ไม่มีทางที่จะขัดต่อหลักกาลามสูตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มาสู่เกสปุตตานิคมนี้ แสดงวาทะอันเป็นลัทธิแห่งตน กล่าวบริพาทข่มขี ครอบงำ ย่ำยี วาทะอันเป็นลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แม้สมณพราหมณ์พวกอื่นมาอีก ก็ยกย่องลัทธิของตน ข่มขีลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเช่นเดียวกันอีก พวกข้าพระองค์มีความข้องใจ มีความสงสัย ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น พวกไหนพูดจริง พวกไหนพูดเท็จ พระเจ้าข้า กาลามะเอ่ย ควรแล้วที่ท่านจะข้องใจ ควรแล้วที่ท่านจะสงสัย ความสงสัยของท่านเกิดแล้ว ในฐานะที่ควรข้องใจ ฝ่ายอกุศล กาลามะทั้งหลายเอ่ย มาพูดกันเถิด ท่านทั้งหลาย อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ากระทำตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าเล่าลือกันอยู่ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ามีที่อ้างในปิฎก อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางตรรกะคาดคะเน อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการตรึกตามอาการ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังดูน่าเชื่อ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน กาลามะทั้งหลาย เมื่อใดท่านทั้งหลายรู้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนติเตียน ธรรมเหล่านี้กระทำถึงมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ดังนี้แล้ว เมื่อนั้นท่านพึงละธรรมเหล่านั้นเสีย กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ความโลภเกิดขึ้นในบุคคลแล้ว เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นโลภแล้ว ความโลภครอบงำแล้ว ความโลภกลุ่มรุมจิตแล้ว ย่อมฆ่าสัตว์บ้าง ย่อมลักทรัพย์บ้าง ย่อมล่วงเกินภรรยาผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้นบ้าง ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โทสะเกิดขึ้นในบุคคลแล้ว เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นมีโทสะแล้ว โทสะครอบงำแล้ว โทสะกลุ่มรุมจิตแล้ว ย่อมฆ่าสัตว์บ้าง ย่อมลักทรัพย์บ้าง ย่อมล่วงเกินภรรยาผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้นบ้าง ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โมหะเกิดขึ้นในบุคคลแล้ว เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นมีโมหะแล้ว โมหะครอบงำแล้ว โมหะกลุ่มรุมจิตแล้ว ย่อมฆ่าสัตว์บ้าง ย่อมลักทรัพย์บ้าง ย่อมล่วงเกินภรรยาผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้นบ้าง ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ธรรมทั้งหลายตามที่กล่าวมา เหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นอกุศลพระเจ้าข้า มีโทษหรือไม่มีโทษ มีโทษพระเจ้าข้า วิญญูชนติเตียนหรือวิญญูชนสรรเสริญ วิญญูชนติเตียนพระเจ้าข้า เมื่อประพฤติกระทำเต็มตามมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล หรือไม่ หรือว่าในเรื่องนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร เมื่อประพฤติกระทำเต็มตามมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ในเรื่องนี้พวกข้าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้พระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย เราอาศัยเหตุผลดังกล่าวมาแล้วข้างบนทั้งหมดนั้น จึงกล่าวข้อความที่กล่าวว่า กาลามะทั้งหลายเอ๋ย มาพูดกันเถิด ท่านทั้งหลายอย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ากระทำตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าเล่าลือกันอยู่ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ามีที่อ้างในปิฎก อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางตรรกะ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางนัยยะ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการตรึกตามอาการ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังดูน่าเชื่อ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน กาลามะทั้งหลาย เมื่อใดท่านทั้งหลายรู้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนติเตียน ธรรมเหล่านี้กระทำถึงมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลดังนี้แล้ว เมื่อนั้นท่านถึงละธรรมเหล่านั้นเสียดังนี้ ซึ่งเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลข้างต้นนั้น ฝ่ายกุศล กาลามะทั้งหลายเอ๋ย มาพูดกันเถิด ท่านทั้งหลายอย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่ากระทำตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าเล่าลือกันอยู่ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่ามีที่อ้างในปิฎก อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางตรรกะคาดคะเน อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการตรึกตามอาการ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าฟังดูน่าเชื่อ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน กาลามะทั้งหลาย เมื่อใดท่านทั้งหลาย รู้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้กระทำถึงมาตรฐานของมันแล้วเป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลดังนี้แล้ว เมื่อนั้นท่านพึงเข้าถึงธรรมเหล่านั้นแล้วแลอยู่เถิด กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ความไม่โลภเกิดขึ้นในบุคคลแล้วเกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูลหรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นไม่โลภแล้ว ความโลภไม่ครอบงำแล้ว ความโลภไม่กลุ่มรุมจิตแล้ว เขาย่อมไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร อโทสะเกิดขึ้นในบุคคลแล้ว เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นไม่มีโทสะแล้ว โทสะไม่ครอบงำแล้ว โทสะไม่กลุ่มรุมจิตแล้ว เขาย่อมไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร อโมหะเกิดขึ้นในบุคคลแล้ว เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หรือมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อประโยชน์เกื้อกูลพระเจ้าข้า บุคคลนั้นไม่มีโมหะแล้ว โมหะไม่ครอบงำแล้ว โมหะไม่กลุ่มรุมจิตแล้ว เขาย่อมไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นในการกระทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ธรรมทั้งหลายตามที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นกุศลพระเจ้าข้า มีโทษหรือไม่มีโทษ ไม่มีโทษพระเจ้าข้า วิญญูชนติเตียนหรือวิญญูชนสรรเสริญ วิญญูชนสรรเสริญพระเจ้าข้า เมื่อประพฤติกระทำเต็มตามมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลหรือไม่ หรือว่าในเรื่องนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร เมื่อประพฤติกระทำเต็มตามมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูล ในเรื่องพวกนี้ข้าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้พระเจ้าข้า กาลามะทั้งหลาย เราอาศัยเหตุผลดังกล่าวมาแล้วข้างบนทั้งหมดนั้น จึงกล่าวข้อความที่กล่าวว่า กาลามะทั้งหลายเอ๋ย มาพูดกันเถิด ท่านทั้งหลายอย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ากระทำตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าเล่าลือกันอยู่ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่ามีที่อ้างในปิฎก อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางตรรกะ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางนัยยะ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าการตรึกตามอาการ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังดูน่าเชื่อ อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน กาลามะทั้งหลาย เมื่อใดท่านทั้งหลายรู้ด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้กระทำถึงมาตรฐานของมันแล้วเป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลดังนี้แล้ว เมื่อนั้นท่านพึงเข้าถึงธรรมเหล่านั้นแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ ซึ่งเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลข้างต้นนั้น กาลามะทั้งหลาย อริยสาวกนั้น ปราศจากอภิชฌาอย่างนี้ ปราศจากพยาบาทอย่างนี้ ไม่มีโมหะ มีสัมปชัญญะ มีสติเฉพาะหน้า มีจิตสหรคตะด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง และทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา เป็นจิตไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัดแล้วแลอยู่ มีจิตสารคตะด้วยกรุณา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง และทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยกรุณา เป็นจิตไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัดแล้วแลอยู่ มีจิตสารคตะด้วยมุทิตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง และทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยมุทิตา เป็นจิตไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัดแล้วแลอยู่ มีจิตสารคตะด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง และทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยอุเบกขา เป็นจิตไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัดแล้วแลอยู่ กาลามะทั้งหลาย อริยสาวกนั้นมีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่พยาบาทอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตหมดจดวิเศษอย่างนี้แล้ว ความเบาใจสี่ประการย่อมเกิดมีแก่อริยสาวกนั้น ในทิฏฐธรรมเทียวว่า ถ้าปรโลกมี ผลวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วมี ฐานะที่จะมีได้ก็คือ เราจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย เพราะเหตุนั้นดังนี้ นี้เป็นความเบาใจประการที่หนึ่ง ที่เกิดมีแก่อริยสาวกนั้น ถ้าปรโลกไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มี เราที่นี่ในทิฏฐธรรมนี้แหละ ก็บริหารตนอยู่เป็นสุข ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท ไม่มีทุกข์ ดังนี้ นี้เป็นความเบาใจประการที่สองที่เกิดมีแก่อริยสาวกนั้น ถ้าบาปเป็นอันกระทำสำหรับผู้กระทำ ส่วนเราไม่ได้คิดจะทำบาปไรๆ ทุกข์จะถูกต้องเราผู้มิได้ทำบาปอยู่แต่ที่ไหนดังนี้ นี้เป็นความเบาใจประการที่สามที่เกิดมีแก่อริยสาวกนั้น ถ้าบาปไม่เป็นอันกระทำสำหรับผู้กระทำอยู่แล้วไซ ที่นี่เราก็มองเห็นตนว่าบริสุทธิ์หมดจดอยู่ โดยโลกทั้งสองดังนี้ นี้เป็นความเบาใจประการที่สี่ที่เกิดมีแก่อริยสาวกนั้น กาลามะทั้งหลาย อริยสาวกนั้น มีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่พยาบาทอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตหมดจดวิเศษอย่างนี้แล้ว ความเบาใจสี่ประการเหล่านี้ย่อมเกิดมีแก่อริยสาวกนั้นในทิฏฐธรรมเทียว ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ชาวกาลามะเหล่านั้นรับสนองพระพุทธดำรัส กล่าวย้ำข้อความนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยตนเอง แล้วทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาประกาศตนเป็นอุบาสก